นี่แหละแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า มันกำลังเกิดก็มี จ้า เก็บเอาวันละดอกสองดอกละพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้หลายเองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสตูละคันตาแรนแคทคันตาแรน พี่น้องขาเห็ดทักสวาม มันเข้าป่าก็ได้หลายอันหลายอย่างพี่น้องขา ได้เทิงออกกำลังกายได้เทิง เพราะพี่น้องฝนตกมากก็จักว่าอันมันกระเทิงแรงเทิงแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เกิดมากกะหนาเห็ดกะแห้งที่เพิ่นก็หลายอันหลายอย่างพี่น้องจ้า แต่เฮาก็เลือกเอาเนาะ เห็ดอันใดเฮาเอาได้เฮาเอาบ่ได้เฮาก็เลือกเอาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่า นี่พี่น้องแม่เลื่อนสิเอาเห็ดนี่ไปแกงพี่น้องจ้า เริ่มเกิดบ่ทันหลายพี่น้อง แล้วขึ้นเกิดหลายๆสิมาเก็บไปไว้อยู่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องแม่เลื่อนสิเอาเห็ดนี่ไปแกงพี่น้องจ้า เริ่มเกิดบ่ทันหลายพี่น้อง แล้วขึ้นเกิดหลายๆสิมาเก็บไปไว้อยู่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อุลุลีโกเฟน พี่น้องขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน พี่น้อง งามบ่พี่น้องว่า หักขาเปาะเปาะพี่น้อง เพิ่นเอาไปเฮ็ดสูตรเพิ่นว่ามันแซ่บ อันน้อยๆก็เอาเด้พี่น้องจ๋า <laughs> นี่แหละแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า มันกำลังเกิดก็มี เมืองป่านี่เมืองป่าบ้านเขาเจ้าพี่น้องแต่อ่อนซ่อนคือหยังนี่ แต่อ่อนป่าคือหยังนี่พี่น้อง โอ้โอ้พี่น้อง งามบ่พี่น้องว่า หักขาเปาะเปาะพี่น้อง น้องเกิดอยู่ในไหน เกิดอยู่ในไหนเป็นไหนก็ไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ของมันมักจ้า โอ้เพิ่นน่ะห้อยหมูป่าได้ดูดนี่พี่น้องจ้า หมูป่าเพิ่นก็มาดูดกินหากลากเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ว่า น้องเกิดอยู่ในไหน เกิดอยู่ในไหนเป็นไหนก็ไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ของมันมักจ้า สวยงามจ้าสวยงาม เพิ่นเอาไปเฮ็ดสูตรเพิ่นว่ามันแซ่บ อันน้อยๆก็เอาเด้พี่น้องจ้า นะพี่น้องโอ้ยเบิ่งในป่าเพิ่นเบิ่งหญ้ามอดดูพี่น้องเป็นตะมันเป็นตะสะอ่อนบ่พี่น้องว่า นี่มันจุลินทรีย์หลายเพิ่นบ่ให้ไฟไหม้ป่าเด้พี่น้อง เบิ่งป่านี่เบิ่งป่าบ้านเขาเจ้าพี่น้องแต่อ่อนซ้อนคือหยังนี่ แต่อ่อนป่าคือหยังนี่พี่น้อง โอ้โอ้กินแซ่บๆนี่ล่ะเนาะ
Fina.
ยาฟีนนะสวยงามเพิ่นว่า
Era sås.
เยละโซส ใส่สดก็แซ่บเด้พี่น้องเนาะเกิดอยู่ใน เกิดอยู่ในปานใดก็ไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ของมันมักจ้า พี่น้อง งามบ่พี่น้องว่า หักขาเปาะเปาะพี่น้อง พี่น้องตัดเอากลุ่มใหญ่ของเพิ่น จ้ะ เฮ็ดนี่ขาเหลืองพี่น้องจ้า ขาเหลืองจ้า เบิ่งป่านี่เบิ่งป่าบ้านเขาเจ้าพี่น้องแต่อ่อนซ้อนคือหยังนี่ แต่อ่อนป่าคือหยังนี่พี่น้อง โอ้โอ้ นี่แหละแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า กำลัง เพิ่นกำลังเกิดก็มี พี่น้องเพิ่นงามคักเนาะ โอ้ยอีกแล้วพี่น้องกำลังพองมางามจ้าพี่น้องจ้า เห็นปะมันเจ็บ ใจเย็นเย็นเด้พี่น้องจ้า เอาหมู่เพิ่นไปเก็บดอกง่ายๆเฮาก็เอาดอกน้อยๆแล้วเนาะพี่น้องได้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดนี่มันบ่ได้ฟักค่ะพี่น้องมันอ่อนมันนิ่มเสียน้ำก็ฟื้นขึ้นคือเก่า นี่จ้ะ เพิ่นเพิ่งสิเพิ่นก็หลายอันหลายอย่างพี่น้องจ้าแต่เฮาก็เลือกเอาเนาะ เฮ็ดอันใดเฮาเอาได้เฮาเอาบ่ได้เฮาก็เลือกเอาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่า เอ้ยเด็กเขาอยู่หวานน่ะล่ะ
Okay.
นี่ค่ะพี่น้อง จาก สวยงามจ้าสวยงาม เห็ดนี่ละแซ่บผัดกะเพราโอ้ยพี่น้องใบกะเพรากำลังงาม นั่นเห็นบ่ พี่น้องเนาะ งามค่ะงาม นี่แหละแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า มันกำลังเกิดกับมี เมืองป่านี่เมืองป่าบ้านเขาเจ้าพี่น้องแต่อ่อนซ่อนคือหยังนี่ แต่อ่อนป่าคือหยังนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ในหญ้า หญ้ามอดเป็นตะเกิดเฮ็ดดีดีพี่น้อง แต่เพิ่นก็เกิดอยู่หลายพี่น้องเกิดหลายเฮ็ดหลายอันหลายอย่าง จุลินทรีย์เนาะเกิดอยู่ใน เกิดอยู่ในปานใดก็ไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ของมันมักจ้า นะพี่น้องโอ้ยเบิ่งในป่าเพิ่นเบิ่งหญ้ามอดดูพี่น้องเป็นแต่มันเป็นแต่สะอ่อนบ่พี่น้องว่า นี่มันจุลินทรีย์หลายเพิ่นบ่ให้ไฟไหม้ป่าเด้พี่น้อง อ่ะพี่น้องเอาตัดเอากลุ่มใหญ่ของเพิ่น จ้ะ เฮ็ดนี่ขาเหลืองพี่น้องจ้า ขาเหลืองจ้า ย่าง แต่ทั้งเห็ดเมื่อกินพร้อมจ้าพี่น้องจ้า บ่ คนพี่น้อง เอ๊ะเด็กเขาอยู่หวานน่ะล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จากนี่ ดีก็ซุปเห็ดกระด้างอยู่ดิ เห็ดกระด้างก็ยังได้อันฟ้า เห็นปะมันเจ็บ ใจเย็นเย็นเด้พี่น้องจ้า เอาหมู่เพิ่นไปเก็บดอกง่ายๆเฮาก็เอาดอกน้อยๆแล้วเนาะพี่น้องเริ่มเกิดบ่ทันหลายพี่น้อง แล้วขึ้นเกิดหลายๆสิมาเก็บไปไว้อยู่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ดีก็ซุปเห็ดกระด้างอยู่ดิ เห็ดกระด้างก็ยังได้อันฟ้า พี่น้องเพิ่นงามคักเนาะ โอ้ยอีกแล้วพี่น้องกำลังพองมางามจ้าพี่น้องจ้า นะพี่น้องโอ้ยเบิ่งในป่าเพิ่นเบิ่งหญ้ามอดดูพี่น้องเป็นแต่มันเป็นแต่สะอ่อนบ่พี่น้องว่า นี่มันจุลินทรีย์หลายเพิ่นบ่ให้ไฟไหม้ป่าเด้พี่น้อง กระแรง บ่ เอาไปแกงก่อน บ่แกงหลายดอกแกงถ้วยเดียวก็อิ่มเนาะ นี่แหละแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า มันกำลังเกิดกับมี พี่น้องเพิ่นงามคักเนาะ โอ้ยอีกแล้วพี่น้องกำลังพองมางามจ้าพี่น้องจ้า เอาไปแกงก่อน บ่แกงหลายดอกแกงถ้วยเดียวก็อิ่มเนาะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดสูตรเพิ่นว่ามันแซ่บ อันน้อยๆก็เอาเด้พี่น้องจ๋า เอาไปแกงก่อน บ่แกงหลายดอกแกงถ้วยเดียวก็อิ่มเนาะ เอ้ยเด็กเขาอยู่หวานน่ะล่ะ
Okay.
นี่ค่ะพี่น้อง จากไหนใครตะโกเนโกเข้ามาเอิบ นี่ เอาพุ่นเอาพุ่นน่ะย่างไปย่างไปพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ย่างไปอีบหลานยอ พี่น้องเอ้ยแล้วนี่ ดีก็ซุปเห็ดกระด้างอยู่เด้ เห็ดกระด้างก็ยังได้อันฟันเกิดอยู่ใน เกิดอยู่ในปานใดก็ไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ของมันมักจ้า พี่น้องจ้า คุณลุง เป็น <laughs> บ่ละทอ